ผมชื่อสุมีชัยเกลี้ยงกมลอยู่บ้านหน้าสวนอำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ครับของผมปาล์มยูนิวานิชปลูกมาตั้งแต่พ.ศ. 2540 แปลงนั้นประมาณ 400 ต้น แล้วก็มากลางๆอีกประมาณ 700 แล้วก็มาแปลงบ้านนาสวนนี่ก็อยู่ประมาณ 195 ต้นนะ พูดถึงประสบการณ์ของต้นกล้ายูนิวานิชตั้งแต่แปลงที่ 400 ต้นเมื่อ 20 กว่าปีนี่แปลงนั้นก็ยังอยู่ ผลผลิตก็ยังได้อยู่ประมาณเกือบ 4 ตันต่อไร่ ก็เยอะอยู่แต่ปาล์มอายุเยอะแล้วตอนนี้ถามว่าถ้ายูนิวานิชในฤดูกาลที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยฝนสภาพอากาศดีนะสู้พันธุ์ยูนิวานิชไม่ได้ผลผลิตเยอะมากสังเกตได้เลย อันนี้เป็นข้อดีของยูนิวานิช แล้วก็พูดถึงทลายมันก็อยู่กลางๆโดยเฉพาะผมเป็นคน ตัดเองเคี่ยวเองก็แบกเองด้วยตัวนี้เวลาบรรทุกหรือแบกมันก็ช่วยลดน้ำหนักเพราะทลายไม่ใหญ่จนเกินไปมันข้อดีตรงนั้นด้วยครับน้ำหนักจริงถ้าแปลงก่อนๆนี้ประมาณ 25-30 ประมาณนั้นแต่ถ้าแปลงนี้ก็ยังไม่ได้ลองแปลงนี้ก็อยากลองเดี๋ยวได้รู้กันว่าแปลงนี้น้ำหนักเท่าไหร่ ในกรณีการใช้ปุ๋ยของผมก็อย่างเกษตรกรรายย่อยนี่มันไม่เกินผมใช้ 5 กิโลผสมใส่นะแต่ว่าไม่ใช่ 5 กิโลใส่ตามแม่สูตรผมผสมผมมี NPK ผสมตัว N 2 ส่วนตัว P 1 ส่วนแล้วก็ตัว K 3 ส่วน ตอนนี้ที่ใช้แปลงเนี้ย2100 ก็ประมาณ 16 กิโลแล้วก็ตัว 1846 ก็ประมาณ 8 กิโลแล้วก็ 0060 อีก 27 กิโลแล้วก็ผสมกันแล้วก็หว่านครั้งละ 1 กิโล ปีที่แล้วใช้ไปประมาณ 5 ครั้ง 5 กิโล ประมาณนั้นเพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ชัดหมายถึงว่าต้องมีความชื้นด้วยผมพยายามไม่ได้ 5 ครั้ง 5 กิโลต่อปี แปลงนี้มีพื้นที่ 9 ไร่ครับปาล์ม น่าจะอยู่ประมาณ 6 ปีเพราะว่าผมปลูกเมื่อ 12 ธันวาปี 59 ปีนี้ 67 แล้วก็น่าจะอยู่ 5-6 ปีแล้วก็มีจำนวนต้นปาล์มประมาณ 195 ต้นปีนี้ก็ได้ไปประมาณ 40 ตัน ปี 66 ได้ 40 ตัน กว่าๆแล้วก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.46 ตันต่อไร่ ต่อปี ปีนี้ก็โอเคอยู่ ถ้าเทียบกับปีที่กิโลละ10 บาทอะปีนู้นดีกว่า ปีหลังโควิดดีกว่า แต่ปีนี้ก็ยังอยู่ยังได้อยู่ ในกรณีที่ดูแลเอง ค่าจ้างไม่เยอะ หมายถึงว่าทำสวนเอง ก็ได้อยู่ครับ ปีนี้ผมคิดว่าน่าจะ 5 ตันต่อไร่ โดยยังคงใช้ปุ๋ยประมาณน่าจะเพิ่มเป็น 6 ครั้ง แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะปีที่ผ่านมาต้นปีนี้มันเกิดแล้งยาว ปีนี้ก็ความคาดหวังเป็นไปได้หรือไม่นี่ก็ค่อยดูกัน ก็มาครึ่งทางแล้วแต่เดือนที่ 7 ที่ผ่านมาเดือนที่ 6 ผลผลิตเยอะ เพราะมันแล้งมันก็เลยมาเยอะหน่อย ก็ได้ประมาณ 20 กว่าตันแล้วปีนี้ที่คำนวณอยู่ เกษตรกรต้องตั้งเป้าทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ตั้งเป้านี่มันจะขาดทุน ผมพูดภาษาพ่อค้า เดี๋ยวนี้ถ้าเกษตรกรในย่อยไม่มีการตั้งเป้านะครับ อย่างไปดูค่าเฉลี่ย 3 ตันต่อไร่ทำให้เราเสียโอกาสผ่านไป 1 ปี โดยที่แค่เราเพิ่มตัวแปรอย่างเช่นปุ๋ยหรือการจัดการสวนเพิ่ม ปุ๋ยอินทรีย์อะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เราขาดทุนถ้าเกษตรกรมองดูให้ดีนะครับ อย่างผมนี่พยายามดูแลมัน ความรู้สึกส่วนตัวผมยังรักในการทำสวนปาล์มเพราะว่าผมมีที่ดินที่เป็นสวนปาล์มประมาณ 80 ไร่ก็ยังไม่อยากเปลี่ยนเป็นพืชอื่น เพราะว่าข้อดีของทำสวนปาล์มเพราะหนึ่งผมว่าผมมีเวลาที่จะทำงานข้างนอกด้วยช่วยสังคมช่วยเหลือสังคมมีเวลาทำสวนปาล์มสองข้อดีของสวนปาล์มไม่มีสารเคมีอะไรที่เกี่ยวกับตัวผมเยอะเพราะผมใช้รถไถในการตัดหญ้าผมว่าผมทำสวนปาล์มที่เป็นมิตรต่อชุมชนไม่มีการพ่นอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามองว่าสวนปาล์มก็ยังเป็นพืชที่สบายทำแล้วด้านชีวนามัยของชุมชนของคนที่ทำสวนปาล์มผมว่าอยู่มีความสุขแต่เรื่องความร่ำรวยมันอาจจะไม่เยอะแต่ด้านจิตใจด้านสิ่งแวดล้อมด้านคนด้านชุมชนผมว่าสวนปาล์มมีความสุขครับ